แบบไหน
เนี่ย หมายรูปร่างยังเขียดชะเง้อ
ใจไม่ค่อยดีเลย นี่ ต่อไปไม่สู้กันแล้วนะ
ไม่เอาชุดนี้แล้วนะ เจ็บจัง จะถาม
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
แม้นานไป
กราบขอบคุณนะครับ
ก็ไม่รักใครแน่นอน
จริง
พูดจริงจากใจไม่เคยรักใคร มาก่อน
เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้แม่หน้ามนต์ที่ไม่ใช่คนกะล่อน รักแท้แน่นอนที่รักบังอ่อนด้วยใจ
ขอฉันฝากหวาน กลัวไม่นานจะทิ้งกันให้ร้องไห้ ผู้ชายปากคมคงเชื่อคารม ไม่ได้
เชื่อได้จ้ะ
พูดจริงนะ
สูสีกันไม่เกรงใจเลย
ไม่ทันถึงปีเดียวก็มีแฟนใหม่
ฮะ
หลอกฉันเมื่อไร จะแช่งให้ตายจำไว้เธอ
พูดด้วยใจพี่ไม่ใช่ชายหลอกลอนอย่าเพิ่งพูดปัดตัดร้องพี่รักบังอ่อนเสมอ
ไม่งมงายเชื่อได้ไหมน้ำใจเธอ
เชื่อได้
กลัวทิ้งให้กล้า จะรักเธอก็ท้อ
ขอจงเชื่อคำไม่ใจดำไม่เคยคิดทำให้ร้องไห้
แน่ใจ อย่าหลอกให้ฉันเพ้อรำพัน ฝันใฝ่ ผมติดจังเลย
รักเธอเท่านั้นที่สาบานก็ได้
เธอพร้อมเมื่อไร
ขอบคุณต้นรางวัลจากบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับขอบคุณครับ
รักเธอใจคงหาเจอ
เนี่ย
เดี๋ยวคืนวันที่ 15 ครับวัดใหญ่สว่างอารมณ์ครับ ถนนเส้นราชพฤกษ์ ทางเข้าใกล้กับโรงเบียร์ฮอลแลนด์ครับนี่ครับพบกัน คืนวันที่
เธอยัง
15 ครับ
ไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่พิจิตรครับคืนวันพรุ่งนี้
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรเลยจ้ะ
เหรอ
สบายมาก
เป็นเยอะ พูดในใจพี่ไม่ใช่ชายหลอกลอนอย่าเพิ่งพูดปัดตัดร้อนพี่รักบังอ่อนเสมอ
ไม่งมงายเชื่อได้ไหมน้ำใจเธอ
เชื่อได้
กลัว ให้กล้า จะรักเธอก็ท้อ
ขอ จงเชื่อคำไม่ใจดำไม่เคยคิดทำให้ร้องไห้
จริงนะ อย่าหลอกให้ฉันเพ้อรำพัน ฝันใฝ่ อย่าแกล้งสิ
รักเธอทุน ที่สาบานก็ได้
เธอพร้อมเมื่อไร รักที่จริงใจคงหาเจอ
พี่มารี เธอสัญญานะ ว่าต่อไปนี้นะเธอจะไม่ทำให้ขวัญพิรมต้องผิดหวัง
จะพูดแล้วนะ
สีสงคราม ตกลงด้วยดีเนี่ย
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ
ดีแล้ว ไม่มีใครรักตายนะพี่
อย่าเป็นเธอซะบ้างนะ
มาเลยครับ
เชื่อ
โยกย้ายใส่สะโพกเฮ้ย
เชื่อ
เออ
เหลือสี่คน
ถามจริงๆคนดีว่าแฟนเธอมีหรือยังแล้วสุสรา
ไม่มี
ถ้าไม่มีขอพี่ถามต่อผู้ชายรูปหล่อแบบไม่ธรรมดา
จริงอ่ะ
ที่รักเธอก็แล้วเธอจ้าอยากไขว่อยากคว้าหัวใจเธอมาครอง
พอรูปหล่อฉันก็ทักปากหวานมาเอ่ยหาแกฉันได้ยินก็ยิ้มย่อง
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมตาเป็นกายเนื้อทอง
ไม่ต้องมาแล้วมายืนแอบมองอยากมีเจ้าของต้องมีความจริงใจ
เฮ้ย
หากเธอใช่หัวใจมันก็อุ่น
เชื่อ
บอกรักคุณบอกรักคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงว่าใจฉันไม่ไหวสำหรับคุณ
โอ้ โอ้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 
เชื่อ
โอ้โอ้ โอ้ อาปาติโท อาปาติโท
อย่าลืมครับงานไหว้ครูสอนราม
สวยจริงๆคนดี
คืนวันที่ 4 กันยาครับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ
หากว่ารักพี่คง จะโดนเนื้อนวลนอนแน่ต้องอิงอิงแอบกลิ่นแก้มกายหอม
อย่าปล่อยทิ้งให้ฉันขาดทุนบอกก่อนพ่อคุณจะไม่เป็นทุนสำรอง
วัดท่าการร้องครับพี่น้องปิดท้ายของงานไหว้ครู คอนเสิร์ต ดารานักร้อง ดาราศิลปิน ร่วมร้องเพลงเฮ้ย
พอรูปหล่อฉันก็ทักปากหวานมาเอ่ยหาแกฉันได้ยินก็ยิ้ม
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมดับอยู่กลางเนื้อทอง
ไม่ต้องเปิดแล้วไปยืนแอบมองอยากมีเจ้าของต้องมีความจริงใจ
หากเธอใช่หัวใจมันก็พูดสิ
จริงนะ
บอกรักคุณบอกรักคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงว่าใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
หากเธอใช่หัวใจมันก็พูดสิบอกรักคุณบอกรักคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงว่าใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ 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 อปติโกอปติโก
ขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง นี่ครับชมการแสดงกันต่อไปครับ
อยากจะให้กับพี่โรมนะเดินทางไปแผ่นดินเชตวันกับเราก่อนและเราสัญญาว่าเรานะจะมาส่งกับพี่โรมนะที่เมืองสองนครนะ
ชีวิตของหญิงขวัญพิรมขอฝากไว้กับเธอนะทารา
ได้เลยกับพี่โรมจะดูแลกับพี่โรมเป็นอย่างดี
ขอบใจมากนะจ๊ะ
เดินทางกันเถอะนะ